ไม่ต้องลังเลนะคะกับค่าสมัครคุ้มค่ามากกับสิ่งที่เราได้รับค่ะ เป็นคนที่ทำจริงๆ ประสบการณ์จริงอะค่ะ มาเจอกันคุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจ๋วนะคะ มาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานประจำเป็นพนักงานธนาคารนะคะ แล้วก็ปกติซื้อขายที่ดินแล้วก็ขายบ้านมือสองค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเปิดโครงการใหม่โครงการขนาดเล็ก 4-5 หลังค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น เพราะว่ารู้สึกว่าความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมันตรงกับความต้องการเราพอดีค่ะ แล้วก็ได้ connection เพิ่มได้เจอเพื่อนหลากหลายอาชีพค่ะ เคยเรียนคอร์สก่อสร้าง100 ล้านค่ะ เมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะอันนั้นก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนเยอะอะค่ะ ได้ connection เยอะค่ะ ก็เลยประทับใจก็เลยมาลงคอร์สนี้อีกรอบหนึ่ง สนุกค่ะวันนี้2 วันเมื่อวานแล้วก็วันนี้ค่ะ รู้สึกว่าไม่มีง่วงเลยค่ะ อยากติดตามทุกๆสไลด์ที่วิทยากรสอนค่ะ รู้สึกว่าเนื้อหามันตรงใจกับสิ่งที่เราอยากได้พอดีค่ะ สนุกค่ะ สนุกรู้สึกว่าทุกคนเข้ากันได้ค่ะ แล้วก็แบบเรามีเป้าหมายเดียวกันมาเจอกัน ไม่ต้องลังเลนะคะ กับค่าสมัครคุ้มค่ามากกับสิ่งที่เราได้รับค่ะ เหมือนไปเรียนที่มหาลัยก็ไม่ได้ขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นระยะเวลาที่สั้นแล้วก็กระชับ แล้วก็เป็นคนที่ทำจริง ๆ ประสบการณ์จริงอะค่ะ มาเจอกันคุ้มค่ะ สุดยอดมากค่ะ